สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องมานะครับทำความรู้จักกับการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ที่เอามาใส่กับพืชนะครับบ่ว่าสิเป็นต้นไม้ต้นไร่อิหยังก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เห็นต้นทุเรียนมันงามอยู่ข้างเรือนนี่ล่ะนะครับ ก็เลยอ่ามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับบ่าวแอ๋วปลูกในกระถางนะครับนะมีหลายคนนะครับ เขายกย่องให้เป็นราชาแห่งผลไม้นะครับ ทุเรียนมันมันหมายความว่าจั่งใดจั่งเป็นราชาแห่งผลไม้นะครับ ก็คือบ่าวแอ๋วคิดเด้บ่าวแอ๋วคิดว่ารสชาติก็ดีนะครับสำหรับผู้มักเนี่ยกลิ่นก็แรงนะผู้บ่มักก็โอ้ปวดหัวพุ่นล่ะครับนะบางคนนี่อยากกินอยู่แต่ว่าบ่กล้ากินเหม็นนะบ่าวแอ๋วก็พอกินได้อยู่ดอกนะครับ และคุณค่าทางอาหารนี่สูงมากครับพี่น้องนะเขาบอกว่า สองถึงสาม พูนะครับนะพูใหญ่ๆ สองถึงสาม พูนี่นะมีปริมาณพลังงาน สี่ร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ถ้าพี่น้องนึกภาพบ่ออกว่า สี่ร้อย กิโลแคลอรี่นี่ส่ำใดนะครับ ก็คือส่ำเฮากินข้าวคาบหนึ่งแหละครับพี่น้องนะครับเฮากินข้าวคาบหนึ่งเนี่ยก็สิมีพลังงานประมาณสักสี่ร้อยกว่ากิโลแคลอรี่นะครับอ่าแล้วก็เป็นไม้ผลที่อ่าสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาลนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะหมอนทองซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศไทยนะครับนะประเทศอื่นก็บ่สามารถที่สิเอาไปปลูกเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจส่งออกนอกได้นะครับนะต่างประเทศนิยมมากนะแต่นี่บ่เป็นสาระนะครับพี่น้องบ่เป็นสาระสักใจความสำคัญมื้อนี้นะครับใจความสำคัญที่บ่าวแอ๋วอยากมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังก็คือจำเป็นไหมนะที่เราจะต้องหมักปุ๋ยคอกก่อนที่จะเอามาใส่พืชหรือว่าเอามาใส่ต้นไม้นะครับมันมีคำโบราณคำหนึ่งนะปุ๋ยคอกมีประโยชน์หลายอย่างเลยครับพี่น้องมันมีคำโบราณคำหนึ่งว่านะขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผลนะวะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่านะครับนะเดี๋ยวจะมาเฉลยว่าขี้หมูกินหัวคือหยังขี้งัวกินใบคือหยังขี้ไก่กินผลคือหยังนะครับมื้อนี้เฮามาทำความรู้จักกับคำถามที่ว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องหมักเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเกษตรนะครับว่าสิเป็นเอาไปใส่ต้นไม้ต้นพืชนะครับตอบได้ทันทีเลยครับว่าจำเป็นมากจำเป็นมากพร้อมเลยครับพี่น้องนะ เพราะหยังเพราะว่า โดยหลักการของพืชเนี่ย นะครับ มันก็ สามารถ ดูดสารอาหารเอาไปกินได้ แต่ถ้า ปุ๋ยที่ยังบ่ทันได้มีการย่อยสลายนะครับพืชก็ไม่สามารถที่จะดูดไปกินเป็นอาหารได้คือกัน นะครับ หลักการ ที่เขาหมักเนี่ยก็เพื่อจะให้ พืชเนี่ยย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ นะครับพืชย่อยสลายโดยจุลินทรีย์เพราะในดินทั่วๆไปก็มีจุลินทรีย์แล้วครับพี่น้อง นะ แล้วพืชก็สามารถที่จะดูด ปุ๋ยที่อยู่ในดินมันก็มีอยู่แล้ว นะครับ ถามว่าจำเป็นมากมากขนาดไหนมากขนาดว่า พี่น้องอาจสิเคยได้ยินหรือเคยสังเกตว่าเวลาเราเอาปุ๋ยที่บ่ทันได้หมักนะครับเอาไปใส่ใน ต้นไม้ แล้วก็เฮ็ดให้ต้นมันเหลือง ก็มี เหี่ยวตายไปก็มี นะครับบางคนอาจสิเข้าใจว่ามันเข้มเกินไปบางคนอาจสิเข้าใจว่า อ่ามันเป็น มีเชื้อโรคบ่หรือมีหยังอยู่ใน อ่าปุ๋ยตัวนั้น ก็อาจสิมีส่วนถูกครับพี่น้องแต่โดยหลักการทางวิชาการเขาว่าจังซี่เด้ครับพี่น้อง นะโดยหลักการทางวิชาการนี่ถ้าเราเอาปุ๋ยคอกที่ยังไม่ได้หมักนะครับ เอาไปใส่ในพืชนี่จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินมันจะดึงธาตุไนโตรเจน จากพืช นะครับเพื่อมาย่อยสลาย ปุ๋ยคอก เขาวางซั่นเด้ เพื่อจะมาย่อยสลายปุ๋ยคอก ขณะที่มันดูดมาแล้วครับพี่น้องมันดูดไนโตรเจนหรือธาตุไนโตรเจนออกมาจากพืชเนี่ย เพราะธาตุไนโตรเจนนี่พืชบางชนิดมันสามารถตรึงไนโตรเจนขึ้นมาใช้ได้เอามาดูดมาใส่ จังพืชตระกูลถั่วเนี่ยครับพี่น้องมันสามารถที่สิ ดูดมาเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ในหากมันนะ นะครับนั่นปุ่มไนโตรเจน พืชตระกูลถั่วบ่ว่าสิเป็นถั่วฝักยาวถั่วหยังก็แล้วแต่ที่เพิ่นนิยมเอาไปเฮ็ดปุ๋ยพืชสดนะครับหรือว่า อ่าไปเฮ็ดปุ๋ยเอาไปหมักเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะครับเนี่ยคือมันจะสามารถ สร้างเองได้ในบางพืช นะครับ แล้วจุลินทรีย์ก็จะดึงไนโตรเจนตัวนั้นมาเพื่อทำการย่อยสลายปุ๋ยคอก นะครับเพื่อย่อยสลายปุ๋ยคอกขณะที่มันดูดมากครับมันก็จะเฮ็ดให้เหลืองแหละครับใบไม้ก็เหลืองใบโลนใบเหลืองซีดนะครับอาจจะถึงตายได้ นะครับนี่คือหลักการทางวิชาการเพราะนั้นจำเป็นไหมจำเป็นมากนะครับจำเป็นมากที่เราจะต้อง หมักนะครับเพื่อที่จะให้เกิดการย่อยสลาย นะครับบ่ให้เกิดการที่จุลินทรีย์ดึงไนโตรเจนจากพืช นะครับพอย่อยสลายเรียบร้อยปั๊บเอามาใส่ปั๊บก็สามารถดูดกินได้เลย นั่นคือหลักการนั่นคือหลักการ นะครับมื้อนี้บ่าวแอลอยากมาอธิบายตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องกำลังที่สิเอ่อเฮ็ดทำการเกษตรนะครับว่าจะเป็นปลูกพืช นะครับก็ทดลองเบิ่งนะครับหมักซะก่อนอย่างน้อยก็ยี่สิบเอ็ดวันหรือสามสิบวันนี่อย่างก็แล้วแต่นะครับ ในการหมักเพื่อที่สิเอามา ใส่พืชแล้วก็พืชก็สามารถดูดกินได้ ข้างนี้ก็มีครับพี่น้องข้างนี้ก็มี นะครับ อันนี้คือกันนะครับเป็นอย่างจังมาทายให้เบิ่งก็คือในเข่งตัวนี้นะครับบ่าวแอลหมัก นะครับ ดินที่ใช้ปลูกเนี่ย บ่าวแอลจะหมัก ผ่านการหมักนะครับแต่แกลบนี่ก็เป็นแกลบดิบๆนะครับเอามาใส่เลย ผ่านการหมัก โดยการ ส่วนผสมของของบ่าวแอลที่ใส่เนี่ยก็คือ แกลบนะครับแกลบประมาณสักสามส่วน นะครับดินหนึ่งส่วน นะครับแล้วก็ ดินขุยไผ่ นะครับหลังบ้านบ่าวแอลมีมีต้นไผ่ใหญ่ไผ่กิมซุงก่อใหญ่นะครับบ่าวแอลก็ไปขูดเอาไปขุดเอาเพราะว่าใบเพิ่นตกลงมาใบเพิ่นตกลงมาแล้วก็ มาหมักหมมอยู่หั่นนะครับ ก็เลยเอามาเป็นส่วนผสม ประโยชน์ดีได้ครับพี่น้องนะ หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้จักนะครับ ใบไผ่เนี่ยจะมีเชื้อรา นะครับจะมีเชื้อราตัวหนึ่งซึ่งมันจะมากินเชื้อรา มันก็คล้ายๆไตโคโดมาที่เขาเอามาหดเนี่ยแหละครับ นะบ่าวแอลเอาใบไผ่นะครับมาห้องกลนไว้นี่ ห้องกลนไว้ ห้องกลนไว้แล้วก็เอามาผสมนะครับมาผสมส่วนหนึ่งอันนี้นี่นี่ที่เห็นนี่ก็คืออ่าดินขุยไผ่นะครับดินหากไผ่พี่น้องบ่แม่นหากทุเรียนเด้นี่ดินหากขุยไผ่ที่บ่าวแอลมานะครับขุดมาแล้วก็ผสมกันนะครับเพื่อที่สิ อ่าป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับเชื้อราได้ นะเพราะมันมีเชื้อราขาวๆที่เฮาเฮาอาจจะเคยเห็นนะครับราขาวๆที่ ที่อยู่ในใบไผ่เวลามันทับถมกันในโดนนะมันจะเกิดราขาวๆราตัวนั้นมีประโยชน์นะครับ มันจะมากินเชื้อ โรคนะครับ เฮ็ดให้เฮาบ่เกิดรากเน่าโคนเน่า นี่ก็คืออีกอีกความรู้หนึ่งนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ นะครับมื้อนี้นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ นะครับการหมักปุ๋ยนะครับการหมักปุ๋ยคอก นะครับพี่น้องก็ลองหมักลองเบิ่งนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบวันหรือสามสิบวันขึ้นไปนะครับอย่างน้อยก็มีการหมักเพื่อที่จะ ลดการ ที่จุลินทรีย์ดึงไนโตรเจนนะครับ ดึงไนโตรเจนจากพืชมาย่อยปุ๋ยนั่นเองนะครับ พอหมักเสร็จแล้วพืชก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย นะครับดูดไปกินได้เลย นะครับเอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับช่องใหม่ น้องใหม่นะครับบ่าวแอลพาเพลินนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับอาจจะยังบ่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ก็อาจจะเสียงบ่ดี เพราะว่ายังบ่มี นะครับ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เบิ่งแย่งกันนะครับมีหยังกะเคียงกลางนะครับติดต่อหรืออยากจะให้บ่าวแอลไปใช้บริการแบบใดก็ เรียนเชิญได้นะครับติดต่อทาง เพจทางไลน์ได้นะครับ นะบ่าวแอ๋วพาเพลินครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ เบิ่งให้จบอาจจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆเสริมกันไปนะครับ ถ้าใครมีสิ่งที่ดีกว่านะครับ หรือว่าเอออยากแนะนำนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะบ่าวแอ๋วยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไปเพื่อบ่ได้หวังหยังเฮาเฮ็ดไปเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ให้พี่ให้น้องให้ผู้ที่สนใจได้เอาความรู้ อาจจะไม่เยอะนะครับ ความรู้แต่จะมีทุกคลิปนะครับ ฝากพี่น้องไว้เลยว่าความรู้เล็กๆน้อยๆที่บ่าวแอ๋วพาเพลินนะครับ มอบให้จะมีทุกทุกคลิปนะครับ อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่พยายามติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ว่าจะเป็นไม้ผลว่าจะเป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีหยังก็แล้วแต่หรือภาคบันเทิงต่างๆนะครับบ่าวแอ๋วมีโอกาสไปทางใดบ่าวแอ๋วก็พาจะนำให้พี่ให้น้องได้ทำความเข้าใจนะครับเอาวันนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ